แป้งแป้ง
ว้าย ว้าย
ว้าว โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับผมม้อยพิธีกรนำคือม่อนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทั้งสองท่านนะฮะนั่นคือแปะ สงสัยแบบอยากมีปัญหาเนี่ยแล้ว
รุนแรงรุนแรง รุนแรง
เอาเนี่ยมาครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษคือแป้งบอยกับพี่นุ้ยนะฮะวันนี้นะครับผมมันจะเป็นพิธีกรพาพวกคุณนะครับในการสำรวจ
เฮ้ย
map ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมนั่นคือ map สมบัติลับของ Two Faster นะฮะ
ฮะ
ไอ้ซิง Faster เป็นไง โอ้ว้าวว้าวว้าว
ว้าวจะแป้งไปนอนอ่ะคิดดู
ตื่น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 ลูกตื่นตื่นตื่นรู้ว่ามัน5 ทุ่มแล้วแต่ตื่นนอนตื่นก่อนมาครับทุกคนครับก่อนอื่นขอให้ทุกคนลุกจากที่นั่งแล้วก็เปิดหีบสมบัติครับผมมันจะเป็นที่บอกว่าสมบัติอยู่ที่ไหนนะฮะจงไปตามสมบัติลึกลับที่ราคา 5,000 บาทเพราะพวกแกไม่มีอะไรจะกินแล้วใช่นั่นคือเรื่องจริงถูกไหม ขอให้รอดแล้วกันนะตามเชิงเทียนไป
อันไหนคือเชิญเทียน
จะว่าไปเชิงเทียนกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะพร้อมตามเชิงเทียนหรือยังต่อไปหาเชิงเทียนที่เจอแล้วก็ตามเชิงเทียนไป
อันนั้นเหรอ อันนี้เหรอเชิญเทียน ครับ ฮะ
อะไรก็ตามเชิงเทียนไปไง
อยู่ อยู่แล้วนี่อะไรเนี่ยวะ
เราซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้เพื่อน
คุณนุ้ยครับปกป้องผู้หญิงด้วยนะครับผมจะเป็นแค่เกสเป็นแค่ไกด์นำทัวร์เหมือนแบบคนดูแลเฉย
ใช่เหรอเนี่ย
ไปไป
คุณต้องเป็นคนปกป้อง
โอ้ยอะไรมันยิงปืนด้วยบอล
อุบัติเหตุ
มันยิง
เดี๋ยวกูจัดการให้กูจัดการให้กูจัดการให้คนหนึ่งคนหนึ่งเพื่อน
ไปดีกว่า
รีบไปรีบไปเพื่อนรีบไป
บอล
รีบไปเพื่อนกูฆ่าแล้วกูฆ่าแล้วกูเคลียร์แล้วเพื่อนกูเคลียร์อยู่
สรุปคือไอ้ท็อตนี่คือเชิญเทียน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เชิงเทียน
อุ้ยเอาอะไรอะ
โอ้ อุ้ยอุ้ย
อะไรอะ อุ้ยมันติดไว้แอนเชตี้ป่ะ
ติดอะไรอ่ะ ไป เปิดประตูเปิดประตูมาทีนี้จะมีทั้งหมด4ห้องนะครับให้เราเลือกก่อนอื่น save ก่อนนะครับผม save ก่อนกดเตียงเพื่อ save นะฮะโอเคจะมี4ห้องให้เลือกนะครับผมอุ้ย
อุ้ย
ในนี้จะมี4ห้องให้เลือกคุณต้องเลือกห้องที่ถูกต้องมา
อะไร ทำไมภาพมันแดง
ผ้ามันแดงม่อนหน้ามันแดงอะม่อนเป็นไรอะ
อ๋ออันนี้ SCP อยู่ไงก็คือรู้จัก SCP ป่ะแป้ง
ไม่
เอ้ย
อะไรน่ากลัว
SCP มันคือแบบตัวประหลาดอย่างหนึ่งอะว่าอยู่ห้องไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม่อนพากูไม่ได้อะไรเนี่ย
เอาเพื่อน
ช่วยด้วย
น่าช่วยไม่ได้แล้วล่ะเพื่อนน่าจะการช่วยทางเดียวคือน่าจะเป็นการตายแหละนะขอฆ่าทุกคนก่อนแล้วกันนะ
ไม
ว่า
่
โอเคกลับมา
แล้ว
โอ้
อ๋อไม่ได้เกิดอะไรมา
อุ้ย
โอเคหายยังไม่หายเหรอ
เป็นอีกแล้วอ่ะ
มันจะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไรหรอกก็ต่อไปครับคือหาห้องให้ถูกเสร็จแล้วก็จงรู้ว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างเลือกห้องไหน
แป้งเลือกเลย Lady First เอ้ยหน้าแดงแล้วมัน
โอ้น่า
เข้าไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป
ไป
หาห้องหาทางให้เจอหาทางให้เจอ
ทางอะไรอ่ะ
อยากไปทางไหนล่ะครับ
อะไรกัน
ไปแล้วครับผู้หญิงนำแล้วครับ Lady First เอ้ยอะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ ตัวติดเดินลุกไม่ได้เดินไม่ได้
อะไรติดตัวติดตัวติด
ใช่เหรอตัวติดเหรอ
ตัวติด แม่อะไรนี่อันนี้อะไรอ่ะประตู
ประตูไปที่ไหนก็ได้
แป้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
นั่นมันน้ำพิษ
ไอ้บ้านเล่นอะไรเนี่ยบ้า
แล้วมันออก
น
คือลาก่อนเพื่อน
อ้าว
โอเคครับผมประตูแรกพวกคุณเลือกผิดกันนะฮะไม่เป็นไรผมต้องให้คุณหาอีก3ประตูเหลืออีก3ประตูที่เหลือไปห้องไหนอยากไปห้องไหน
แป้งพี่ แป้งห้องนี้มันไม่เป็นมิตรเลยแป้งพี่เห็นอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน
หนูไม่เข้าดีกว่าเข้าห้องนี้ดีกว่าเนอะ
นั่นนี่ไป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 ไหน
อ่ะ
อะไร
เข้าห้องเข้าไป
อุ้ย
ห้องนี้
แดง
เป็นห้องเปล่าๆครับไม่มีอะไรเลยพวกคุณมาเข้าผิดห้องคุณถูกขังไว้แล้วลากก่อน
อ้าว อ้าว
มาเอาใหม่อยากเลือกห้องไหนครับเหลือ2ห้องแล้วตอนนี้
อ้าว แป้งอันนี้มัน
งงดิทำไมเหลือ2ห้อง
ห้องนี้มันไม่มีอ่ะ
ยังไงแล้ว
เอ้ย เอ้า
เฮ้ยงงกันดิงงกันดิ
อะไรอ่ะ แป้งไปเลยครับแป้งเข้าไปมันเป็นประตูลับแป้งเข้าไปแป้งไปเฮ้ยแป้งมันมีตัวธนูแป้ง
เฮ้ย มาครับผมจัดการนะครับพร้อมยังเข้าประตูลับเลยครับผม
มัน
ว้าวแป้งมีสเกลแป้งมีหนังสือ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 
ว้าว ไหน
หนังสือ
แกบอกว่า
นี่พี่ถือ
บอกว่าอะไรหนังสือบอกว่าอะไรอ่านออกเสียงเพื่อน
หนังสือเขียนว่าผมบอกให้ตามเชิงเทียนไม่ได้ให้ตามทอช
ใช่ผู้นายมาผิดทางอะนะ
อะไรกันครับเนี่ยเรามา
ไอ้
ใช่ครับ
ฟ้าก็สีแดงอะค่ะ
บ้านไอ้
ไม่เพื่อนเขาบอกว่าให้ตามเชิงเทียนพวกคุณตามเขาทำไม
โอ้โอเค
นี่ไงเชิงเทียนอยู่นี่
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเหรอ
<laughs> อะไรก็ตามเชิงเทียนไงเพื่อนอะไรผิดเจ้าไปเชิงเทียนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้นุ้ยถือเชิงเทียนนี่ตามเชิงเทียนไป
นะครับ Lady First ครับ Lady First เพื่อ
ทำไมกันครับเนี่ย
พี่เสกไง เชิงเทียนเนี่ยก็เห็นมันเป็นเชิงเทียนปะล่ะเฮ้ย
เชิญ
วิ
คุณนุ้ยครับ
ครับผม
มาคุณวิ่งช้าจังเลย
ผมไปเพิ่มเสียงน้องแป้งครับพอดีเสียงน้องแป้งเขาเบา
อ๋อได้ครับ
ว้าวว้าวว้าว
อะไร
ดังขึ้นไหม
ดังแล้วแต่ดังในใจพี่เสมอเลยว้าว ว้าว
เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับที่นี่มันเป็นไม่ปลอดภัยไม่เหมาะที่สวีทกันนะ
ทำไม
เอาละหาทางเข้าไปให้ได้
ไม่แล้ว แป้ง
ชิบหาย
ครับผม
What ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อันนั้นเชิงเทียนนี่ตามมาตามมาตอนนี้ครับเป็นเขาวงกตนะฮะคุณต้องหาทางรอดจากเขาวงกตให้ได้นะครับ
เอาละ
เออลืมไปเขาวงกตมี skeleton อยู่ข้างกัน
แป้งขวาร้ายซ้ายดีแป้งไปขวาพี่ไปซ้าย
โอเค ว้าว
ครับปักให้เฮ้ยเจออะไรแป้ง
อะไรอะไรอะไร
อู้ซอมบี้ ซอมบี้เหมือง อันตรายอันตรายผมว่าต้องให้อาวุธกับทุกคนแล้วล่ะ
ซอมบี้หน้าใหม่ด้วย
เฮ้ยเจอทางออกแล้วแป้งเจอทางแล้วแป้งเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
เจอแล้วเจอแล้วตามพี่มาตามชื่อพี่มา
ของจริงหรือเปล่า ของจริงหรือเปล่า
อุ้ยเขา มีดาบมาให้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เปิดเลย
โอ้
มีอะไรอ่ะ
เจอทาง
แป้ง
โอ้
แป้งอยู่หลังพี่ไว้เดี๋ยวพี่ดูเองเดี๋ยวพี่ดูเอง
โอเคพี่โอเค
โอ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้
โอ้โห
โห
อันนี้เป็นทางอันตรายนะครับคุณต้องหาทางผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้นะครับผมกด
อะไรวะเนี่ย
save ก่อนนะฮะแป๊บนึงนะ spawn point ออกก่อนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับผมไป
เอ๊ะ
แล้วไปไงอ่ะ
มาพร้อมที่จะผ่านหรือยังอันนี้คือจุด spawn point
อ๋อ
วิธีการไปนะครับคือคุณต้องผ่านเลเซอร์ไปให้ได้ผมจะสาธิตให้คนดูนะครับนี่วิธีการไปก็แค่เดินไปแล้วอย่าโดนเลเซอร์แล้วก็อย่าโดนหนามแค่นั้นแหละ อ่ะแค่นั้นแหละง่ายๆ
เอ้า
ก็หาทางผ่านแล้วกันนะเพื่อน
ไปแล้วครับต้องให้ผู้หญิงเขาลองก่อนครับทุกคน
โอ้โห lady first อ่ะ
Lady First ไง
โอ้โห
First ทุกอย่าง พี่ว่ามันไม่น่าจะใช่อะแป้งจริงพี่ว่ามันน่ากลัวมากเลย
ใช่ไหมหนูว่าทางนี้แหละทางนี้น่าจะ work กว่า
แต่ถ้าเกิดมีแป้งอะที่ไหนพี่ก็พร้อมไปนะว้าว
แม่ลงลาวาให้ดูหน่อย
ไม่อะ
ในว่าพร้อมไปไง
<laughs>
เลเซอร์อันตรายถ้าเกิดโดนไปแค่นิดเดียวทำคุณนุ้ยตายได้เลยนะบอกให้
ใช่เหรอวะ
อ่ะไม่เชื่อมึงลองโดน
ว้า เออกูเชื่ออะไร
เผื่อไม่เชื่อเลย
โอ้โหมันรัวมากเลยครับพี่น้อง
บอกแล้วอันตรายอ่ะหาทางเข้ามาตรงนี้ให้ได้แล้ว
เออ
แป้งพี่ว่ามอนมันเล่นลิ้นอะ
<laughs> ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมอะไรแป้งก็แค่เดินมายากอะไรล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้น่าจะ work สุด
ครับ ครับ lady first ครับ lady first ในหัวพี่อะนะ
มันไม่มีอะไร
ในหัวพี่อะนะ เฮ้ย เฮ้ย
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 ไปแล้วกูโอ้ผ่านแล้วแป้งมาเร็ว แป้ง
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ตรงนี้เป็นเลเซอร์อยู่นะครับคุณต้องพยายามหาทางแอบนะฮะล้อๆไป
อึ๊บ
เอ
เอ้ยเอ้
อได้แล้วได้แล้ว
ย
ต่อไปคือเอาไปหนึ่งสปาไฟออกก่อนรู้สึกว่าเตียงน่าจะโง่ไปโอเคต่อไปอ่ะคุณประตูข้างในจะมีประตูต้องเอากุญแจสองกุญแจมาเปิดเพื่อเข้าไปข้างในให้ได้ซึ่งกุญแจก็คือว่าต้องเปิดประตูสองอันนี้แล้วไปผ่านด่านแต่ละด่าน
อืม
ก่อนอื่นนะครับผมคุณจะเลือกประตูไหนเลือกก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายประตูนั้นให้
พี่ว่าพี่ชอบความขาวพี่เอาเทาแล้วกัน
โอเค
งั้นเลือกเทาประตูนี้นะครับผมคุณแค่ต้องตอบคำถามไม่ถูกนะครับซึ่งคำถามแต่ละคำถามอ่ะจะเป็นคำถามที่ยากมากเหมาะกับมนุษยชาติไปถ้าพร้อมไปก็เข้าได้
ไป หืม
ไหน
ระหว่างหมาเห่ากับกินข้าวจะไปไหน
ไอ้มันไอ้มัน ไอ้มันก็ว่าอยู่ไอ้เอ้ย
อะไร
คืออะไรอ่ะ
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เรามาประมาณ 1-2 ชั่วโมงอะแป้งไอ้มอนมันถามว่าอยากให้เลือกสองคำถามอะอยากให้แบบมีคำถามแล้วแบบให้มีคำตอบสองคำตอบอะแล้วคือเราก็ต้องเลือกไงว่าเราจะเลือกอะไรซึ่งตอนนั้นพี่จำไม่ค่อยได้แล้วว่าแบบตอบว่าอะไร
อ่ะ คำถามเนี่ย ลูกเบสเป็นคนบอกว่าให้ถามคำถามนี้ก็เลยคำถามนี้มาใส่
พี่ตอบพี่จำไม่ได้ครับพี่จำไม่ได้แป้ง
ถามแป้งก่อนถามแป้งก่อนแป้งจะเอาอะไรระหว่างหมาเห่าจะกินข้าวหมาเห่ากับกินข้าวจะไปไหน
อืมกินข้าวดิไปดูหมาเห่าทำไมแต่ว่าถ้าจะตอบกินข้าวมันจะแบบ มันต้อง คือ หมาเห่าอ่ะ เนี่ยไม่ว่าหมาเห่า
แป้งอย่าเพิ่งโอ้โหแม่งไล่กูเลย
โอ้โห
ไปลองให้หน่อย
พี่ว่าไม่ใช่แป้งพี่ว่าอันนี้
พี่แต่ว่ามันเป็นคำตอบมัน
แต่
basic มากเลยนะมันดูแบบ
โอ้ยอะไรไปก็ไปเว้ยเอ้า
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
คำถามต่อไปนุ้ยอาจออกเสียง
True Faster ระหว่าง True Faster กับ Sync Faster คุณจะเลือกอะไร
อันดับแรก
อะไรดู faster อะไรที่สองสาม BBF faster เอ้ย3 BB faster อะไร
อืม
คำถามกับไอ้นี่มันแปลกๆนะมอนนะ
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ มันไม่เหมือนกันมันแปลกๆกันแล้ว Two Faster หรือ 3BB Faster
เออ
พี่ใช้ AIS แต่พี่ทูพี่ว่าไม่รู้แต่ถ้าเกิดแป้งตอบคำไหนพี่ก็เชื่อมันจะเป็นคำตอบคำนั้นนะ
โน
แป้ง เอ้ย
เอ้ย
ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวก็มา
นี
สรุป่
ชัดเจนแล้วนะชัดเจน
คำตอบที่
คำตอบคือ
แล้วนะ
สาม
3BB Faster ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นคำตอบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวขอถามก่อนคือทำไมถึงแบบใช้คำถามอย่างนี้มาเฮ้ยบอลเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้
ตอบ อ่ะ
ย
ระหว่างนุ้ย 1 บาทกับนุ้ย1
คำถามมา
ล้านบาทคุณจะเลือกอะไรแล้วทำไมคำตอบมันเป็น1,500
อะไร
นี้1 บาทนี้1,500เลือกอะไรครับ
อันนี้ให้แป้งเลือกเลยอันนี้ไม่ยุ่งแล้วให้แป้งเลือกเลย
ทำไมเลขมันไม่เท่ากันอ่ะเดี๋ยวนะ
มันไม่มีอะไรเท่ากันเลยแป้ง
เออ
มันไม่มีเลย
แบบนี้ แบบนี้ไม่มีความเท่าเทียม
เราต้องเลือกเลขแปลกๆไหมอ่ะ
นั่นแหละแป้ง เอ้า ไอ อะไรเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนทำไมตายกันหมดวะ
ทำไมอ่ะ
คุณเลือกคำตอบผิดครับคำตอบที่ถูกต้องคือประตูนี้
โอ้
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้
วิในกล่องมีอะไรด้วยนี่ My Nintendo Switch Red Bull
มีเอาไม้
แล้วก็ River
อันนี้เบอร์คือกุญแจ
อ่ะ
แล้ว My Nintendo Switch คือ
ก็แค่เอามาใส่เฉยๆให้มันเท่ๆอ๋อออกละน่ะเดี๋ยวเราทำทางออกให้นะเพื่อน
อันแล้วจะออกไง โอ้โหดูโอ้โหไม่โคตรแมนนวลอ่ะไม่โคตรแมนนวลอ่ะ
<laughs> อย่าเอาอะไรกันแล้วผมก็โง่เลยเพื่อนเลย
ว้าว
อ้าว
ไม่ก็เป็น Nintendo Switch ไงที่เท่ไง
ตั้งได้ ด้วย
น่ารักจุงกระเบย
เออน่ารักเหมือนแป้งเลยโอ้ยไปตอนเล่นต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มาครับประตูนี้ผมต้องอธิบายก่อนนะครับข้างในประตูนี้จะมี monster อยู่นะครับผม monster ตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่าคุณหยุดจ้องมันมันจะมาฆ่าคุณทันทีขอให้คุณต้องมองมันตลอดแล้วไปหยิบกล่องให้ได้ขอให้โชคดีครับพร้อมหรือยัง
แล้วใครมองอ่ะแป้งจำตัวนี้ได้ไหมแป้ง
เอ้ยลองก่อนแป้งลองก่อนอ่ะลองนุ้ยลองไปอยู่ใกล้มันก่อนดิลองอยู่ใกล้มัน อ่ะลองแป้งลองหันหลังนุ้ยหันหลัง เฮ้ย ทำไมอ่ะลองใหม่ ทำอันตรายเปล่า นั่นแหละ อย่างที่บอกไปมันก็อันตรายประมาณนั้นแหละนะ
โอ้ แป้งไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูให้แป้งไปก่อนเลย
ต้องมีคนหนึ่งจ้องเอาไว้นะครับถ้าเกิดคุณไม่จ้อง
แป้งไปเลยแป้งไปเอาเลยแป้งไปเลยแป้ง
เออต้องอย่างนี้แหละต้องทีมเวิร์กนั่นแหละโอ้โห
แป้ง
ขอไว้ก่อนนะขอก่อนนะ
วันไปเลยแป้ง
อะไรเพื่อน ปล่อยปิดประตูดิเพื่อนปิดประตูดิ
มาถอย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 มา
ปิดยังไงอะ
กดปิด
โอเคเออ
เออ
โอเคครับพวกคุณรอดกันแล้วครับ เป็นไง ด่านนี้ยากไหม
มันยังไม่ปั่นเท่าไอ้ด่านมาคำถามมึงเลยนะจริง
<laughs> มาพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็
เดี๋ยวแป้งได้อะไรวะ
นี่กุญแจสองอันอะ
คีย์สองอันคีย์แรก
อ๋อ อ๋อ ว้าว กล่องวิ
เฮ้ย
ของเพียบเลยใส่เสื้อผ้าไปไว้
ได้สมบัติมา
1 2 3 4ตึ๊ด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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเต็มยศเต็มยศเต็มยศ
อะไร
พวกคุณพร้อมจะสู้ยังครับ
อะไรอ่ะ
มาอ่าน
สู้กับอะไรอ่ะ
กดเพื่อวาร์ปไปสู้บอสซิงฟาสเตอร์เราจะได้สมบัติมา บอส ซิงฟาส
Lady First ครับ
ฮึบ อ้าว
อ๋อกูลืมทีเพื่อนกูลืมแซดอ๋อ <laughs> เอาไป
แวนนวดอุ้ย
โอ้ย
เป็นนวดระบบเป็นนวดหน่อย
อะไรเนี่ย
ถูใจเกเร
อะไรเนี่ย
อะไรกันเขาเนี่ย
นายต้องฆ่าทูฟัสเตอร์ให้ได้แล้วนายก็เอามาเพื่อเปิดสมบัติแล้วนะ
ผมว่าคุณแค้นอะไรสักอย่างแล้วแหละผมว่าคุณแค้นแล้วแหละจริงๆ
รู้สึกมันแปลกๆ
ผมไม่ได้แค้น ผมไม่ได้แค้น
แป้งแป
ว้ายว้าย
้ง
อุ้ย
ว้าย ตีฮึบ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 
อุ้ย แป้งไปมาแป้งมา
อุ้ย
ฮึบ
อุ้ย
ฮึบ
อุ้ย
ฮึบ
คิดว่าเป็นพิทูแล้วเก่งเหรอคิดพิทูแล้วเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ
เอ้ย
เอ้
เก่ง
ไอ้เพื่อน
ย
เอ้ย
กูว่าคนแค้นไม่ใช่กูแล้วล่ะ กูว่าคนที่แค้นไม่ใช่กูแล้วล่ะ ไปเพื่อนรีบเอาเข้าไปก่อนที่ทูฟัสเตอร์จะ spawn ใหม่
จึ๊บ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 
ฮะ ฮะไปละไปละ
กูลืมปรับไม่ spawn
สมบัติแห่งว้าว
โอ้
โอ้ต่อ
โอเคครับพวกคุณได้สมบัติแล้วเพราะว่า map เนี่ยพวกคุณจบแล้วครับผมจบการผ่านด่าน map นี้คุณได้สมบัติราคา1 ล้านบาทไปแล้ว
แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มึงบอก5,000ไม่เหรอ
เออนั่นแหละเพื่อนคล้ายๆกันแหละ
แป้ง
สิ่งฉันรู้ป่ะ
คือม่อนจะสื่อว่า
กูจะอธิบายว่า
นี้ ส่งบัญชีไปให้ใช่ป่ะแล้วโอนเงินมาใช่ป่ะ
ใช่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 
บาย
เฮ้ย
เอ้ยเอา
เฮ้ย มาออกเกมไปเลยมาออกเกมไปเลย
เอา
แล้วก็เพื่อนทุกคนโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว